ในระบบ Enterprise Manager เมนู General Setup ที่หน้าต่าง Generate ประเภทธุรกิจ การใช้งานที่หน้าต่าง Generate ประเภทธุรกิจ จะเป็นขั้นตอนแรก ในกรณีที่เริ่มใช้งานโปรแกรมครั้งแรกนะคะ ซึ่งเป็นหน้าจอที่ใช้ Generate ข้อมูลตามประเภทธุรกิจที่ได้กำหนดเอาไว้ เช่น ธุรกิจซื้อมาขายไป ธุรกิจเหล็ก หรือธุรกิจบริการค่ะ ซึ่งการ generate ประเภทธุรกิจ เมื่อทำการ generate แล้ว โปรแกรมจะทำการสร้างข้อมูลให้ดังนี้นะคะ หลังจากที่ทำการ generate ประเภทธุรกิจแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจซื้อมาขายไป โปรแกรมจะทำการสร้างรหัสผังบัญชี หรือค่าเริ่มต้นที่เกี่ยวกับบัญชีค่ะ อย่างที่2นะคะ โปรแกรมจะทำการสร้างเอกสารเชื่อม GL หรือการลงบันทึกบัญชีเดบิตเครดิตให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ และกรณีที่ 3 เมื่อทำการ generate แล้ว โปรแกรมจะสร้างงบการเงิน โดยจะมีงบดุลและงบกำไรขาดทุนให้อัตโนมัติค่ะ เมื่อต้องการทำการ generate ประเภทธุรกิจนะคะ ก็ทำการคลิกที่ปุ่ม generate และหลังจากที่ทำการคลิกที่ปุ่ม generate แล้ว โปรแกรมก็จะมี message แจ้งว่า generate success นะคะ ซึ่งนั่นโปรแกรมจะทำการ generate ประเภทธุรกิจให้เรียบร้อยแล้วค่ะ หรือหากกรณีที่มีข้อมูลอยู่แล้ว เมื่อทำการคลิกที่ generate โปรแกรมก็จะแจ้งเตือนว่ามีข้อมูลอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ กรณีที่เริ่มใช้งานโปรแกรมครั้งแรก จะต้องทำการ generate ประเภทธุรกิจก่อนนะคะ หากได้ทำการคีย์ข้อมูลในส่วนอื่นไปแล้ว จะ generate ธุรกิจภายหลังไม่ได้ค่ะ และนี่จะเป็นตัวอย่างการใช้งานในหน้าต่าง generate ประเภทธุรกิจค่ะ